อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 179 คลิป EP 179 กัน 6 สุราปานวรรค 9 วิกัปปนะสิกขาบทนิทานวัตถุ 6 สุราปานวรรค 9 วิกัปปนะสิกขาบท ว่าด้วยการวิกัปจีวร เรื่องพระอุปนันทสากยบุตร ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระอุปนันทสากยบุตรว่า อุปนันทะทราบว่าเธอวิกัปจีวรด้วยตนเอง แก่ภิกษุแล้วใช้สอยที่ยังมิได้ปัญจุนทรจริงหรือ ท่านพระอุปนันทสากยบุตรทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า หมายเหตุ วิกัปเป็นวินัยกรรม คือวิธีการทางพระวินัย เพื่อป้องกันอาบัติ ตามปกติภิกษุจะใช้สอยผ้านุ่งห่มเพียง 3 ผืน คือ ผ้าสังฆติ ผ้าอุตราสงฆ์ ผ้าอัตรวาสก ผ้านอกจากนี้เรียกว่าผ้าอติเรกจีวร เก็บไว้ใช้สอยได้ไม่เกิน 10 วัน ถ้าต้องการใช้สอยไปตลอดต้องวิกัปคือ ยกให้แก่ผู้อื่น ให้ผู้อื่นมีกรรมสิทธิ์ร่วม ให้ผู้อื่นมีกรรมสิทธิ์ร่วม ผู้ที่รับไปต้องคืนไว้ใช้สอย นี้เป็นวินัยกรรม ในกรณีถ้าเป็นสมัยจีวรกาลไม่ต้องวิกัป ใช้ได้ตลอดจนกว่าจะหมดจีวรกาล วงเล็บดู นิสสัคคี สิกขาบทที่ 1 ข้อ 460 และ 470 หน้า 1-8 ในเล่มนี้และ 5/358/160 วรรค 2/468/146 และ 155 วงเล็บ คำว่า ปัญจุนทร แปลว่า ถอนคืน คือถอนผ้าที่วิกัปไว้ พระพุทธเจ้า ทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษ ไฉนเธอเมื่อวิกัปจีวรด้วยตนเองแก่ภิกษุแล้ว จึงใช้สอยจีวรที่ยังมิได้ บรรจุนทรเล่า โมฆบุรุษ การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 373 ก็ภิกษุใด วิกัปจีวรด้วยตนเองแก่ภิกษุ หรือภิกษุณี แก่สิกขามานา หรือแก่สามเณร แก่สามเณรี แล้วใช้สอยจีวรที่ยังไม่ได้ ปัญจุนทร ต้องอาบัติปาจิตตีย์ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดวิกัปจีวรด้วยตนเองแก่ภิกษุ หรือแก่ภิกษุณี หรือแก่สิกขามานา หรือแก่สามเณร หรือแก่สามเณรี แล้วใช้สอยจีวรที่ยังมิได้ ปัญจุนทร ต้องอาบัติปาจิตตีย์ เรื่องพระอุปนันทสากยบุตรจบ สิกขาบทวิภังค์ 375 สิกขาบทวิภังค์ 374 คำว่าก็ใดคือ ผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุมีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุ ในความหมายนี้ คำว่าแก่ภิกษุคือภิกษุรูปอื่น ที่ชื่อว่า ภิกษุณี ได้แก่สตรีที่อุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย ที่ชื่อว่าสิกขามานา ได้แก่สตรีผู้ศึกษาสิกขาธรรม6 ข้อตลอด2 ปี ที่ชื่อว่าสามเณรได้แก่บุรุษผู้ศึกษา บท บุรุษผู้ ถือสิกขาบท10 ข้อ ที่ชื่อว่าสิกขามานี สตรีผู้ศึกษาสิกขาธรรม6 ข้อตลอด2 ปี ที่ชื่อว่าสามเณรได้แก่บุรุษผู้ถือสิกขาบท10 ข้อ ที่ชื่อว่าสามเณรี ได้แก่สตรีผู้ถือ สิกขาบท10 ข้อ คำว่าด้วยตนเองคือวิกัปเอง กัน 6 สุราปานวรรควิกัปปนะสิกขาบท บทภาชนี ที่ชื่อว่าจีวรได้แก่จีวร2 ชนิด อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งมีขนาด พอที่จะวิกัปได้เป็นอย่างต่ำ ที่ชื่อว่าวิกัปมี2 อย่างคือ 1. วิกัปต่อหน้า 2. วิกัปลับหลัง ที่ชื่อว่าวิกัปต่อหน้าคือภิกษุกล่าวว่า ข้าพเจ้าวิกัปจีวรผืนนี้แก่ท่าน หรือข้าพเจ้าวิกัปจีวรผืนนี้แก่ ภิกษุนี้ ที่ชื่อว่าวิกัป ลับหลังคือ ภิกษุกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้จีวรผืนนี้แก่เพื่อนวิกัป เพื่อวิกัป ข้าพเจ้าให้จีวรผืนนี้เพื่อวิกัป ภิกษุผู้รับวิกัปถามภิกษุผู้วิกัปว่า ใครเป็นมิตรหรือเพื่อนของท่าน พึงตอบว่า ภิกษุชื่อนี้และภิกษุชื่อนี้ ภิกษุผู้รับวิกัปพึงกล่าวกับ ภิกษุผู้วิกัปว่า ข้าพเจ้าให้แก่ภิกษุเหล่านั้น จีวรผืนนี้เป็นของภิกษุเหล่านี้ ท่านจงใช้สอย จงสละ หรือจงทำตามเหตุผลเถิด ที่ชื่อว่าที่ยังไม่ได้ ปัญจุนทร คือ จีวรผู้รับวิกัปยังไม่ได้คืนให้ หรือภิกษุผู้วิกัปใช้สอยจีวรโดยไม่คุ้นเคยกับภิกษุผู้รับจีวรนั้น ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บทภาชนี ติกะปาจิตตีย์ 375 จีวรยังไม่ได้ บัญจุนทร ภิกษุสำคัญว่ายังไม่ได้บรรจุนทรใช้สอยต้องอาบัติปาจิตตีย์ จีวรยังไม่ได้บรรจุนทรภิกษุไม่แน่ใจใช้สอยต้องอาบัติปาจิตตีย์ จีวรยังไม่ได้บรรจุนทรภิกษุสำคัญว่า บรรจุนทรแล้วใช้สอยต้องอาบัติปาจิตตีย์ หมายเหตุ คือ ภิกษุผู้รับวิกัปยังไม่ได้ คืนด้วยกล่าวว่า ท่านจะใช้สอยจะสละ หรือจะทำ ตามเหตุผลก็ได้ หมายเหตุบรรจุนทรคือ <coughs> ถอนวิกัป <coughs> นั่นเอง วงเล็บ 2/374/410 วงเล็บ ทุกติกะทุกกฎ ภิกษุอธิษฐานหรือสละ ต้องอาบัติทุกกฎ จีวรบรรจุนทรแล้ว ภิกษุสำคัญว่ายังไม่ได้บรรจุนทรต้องอาบัติทุกกฎ จีวรบรรจุนทรแล้ว ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ จีวรบรรจุนทรแล้ว ภิกษุสำคัญว่าบรรจุนทรแล้วไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 376 1. ภิกษุใช้สอยจีวรที่ผู้รับวิกัปคืนให้ หรือใช้สอยจีวรด้วย ความคุ้นเคยกับภิกษุผู้รับวิกัป 2. ภิกษุวิกลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ วิกัปปนะสิกขาบทที่ 9 จบ กัน 6. สุราปานวรรค 10. จีวร อนะ ปฏิทานสิกขาบทนิทานวัตถุ 6. สุราปานวรรค 10. จีวรอปานทาน 10. จีวรอปนิทานสิกขาบท ว่าด้วยการซ่อนจีวร เรื่องพระสัตตรสวคี 377 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุสัตตร สวคีไม่เก็บบริขาร พวกภิกษุฉัพพคีจึงเอาบริขาร จึงเอาบาตรบ้าง พวกภิกษุฉัพพคี จึงเอาบาตรบ้าง จีวรบ้าง ของพวกภิกษุสัตตรสวคี ไปซ่อน พวกภิกษุสัตตรสวคีได้กล่าวกับพวกภิกษุฉัพพคีอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านโปรดคืนบาตรบ้าง จีวรบ้างให้แก่พวกเราเถิด พวกภิกษุฉัพพคีพากันหัวเราะ พวกภิกษุสัตตรสวคีพากันร้องไห้ ภิกษุทั้งหลายถามว่าพวกท่านร้องไห้ทำไม พวกภิกษุสัตตสวัคคีกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย พวกภิกษุฉัพพัคคีย์เอาบาตรบ้าง จีวรบ้าง ของพวกกระผมไปซ่อน บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉน พวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงเอาบาตรบ้าง จีวรบ้าง ของภิกษุทั้งหลายไปซ่อนเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่า พวกเธอเอาบาตรบ้าง จีวรบ้างของภิกษุทั้งหลายไปซ่อน จริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนเธอจึงเอาบาตรบ้าง เอาจีวรบ้างของภิกษุไปซ่อนเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ จบอ่านลำดับที่ 179 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 179 คลิป EP 179.